สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อจ้อยนะครับบ้านโนนม่วงอำเภอนากลางนะครับผมจังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้พอมันมีควายงามมาฝากอยู่สามตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง นะครับแล้วก็แม่สาวพร้อมผสมมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสีเขาไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้มีของงามฝากพี่น้องซีแล้วเนาะ
ครับ
อยู่สามตัว
มีสามตัวครับ
เอาตัวแรกก้อนนี่เพิ่นเป็นแม่สาวพร้อมผสมบ่ครับนี่
พร้อมผสมครับ
อืมมีซื้อบ่ครับนี่
น้องชบาครับ
น้องชบา
ครับ
นะครับพร้อมผสมเนาะ
พร้อมผสมเลยครับ
นะครับผมไอ้เพิ่นเป็นเล่ากอบ้างไหนผม
อย่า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  คุ้ยกำลังพัฒนาหนองบัวลำภูคุ้ยงามบ้านเฮาแหละครับ
ควายงามหนองบัวลำพูเฮาความสูงของเพิ่นตอนนี้
ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับผม
อ่าใช่
เพิ่นขึ้น
ขึ้นแล้วรอบนึงแต่ว่าเอาบ่ทันซื่อๆ
อืมก็ให้พี่น้องไปเรียกพ่อเสียเอาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมเอามาเบิ้งหน้าตาอัตลักษณ์ของกร กระดานเขาใหญ่อัต
ครับ
ลักษณ์เมียเห็นครับตาแต้มขวนสองทาง
ครับ
อ่องคอสองเส้นหัวเผาใหญ่ เล็บดีไม่ตัวเองเนาะ
ครับว่ามีตำหนิงามครับชุดนี้ครับ
ตัวนี้บ่มีตำหนินะครับลำตัวยาว เนี่ยเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นเบิ้งเล็บเพิ่นเล็บน้อยกอดเขาในสวยนะครับผม
ครับ
ลำตัวยาวดีเนาะ
ลำตัวยาวครับ
นะครับผมเบิ้งเอานะครับนี่ ลำตัวยาวกกหางพุ่มหางเป็นพวก นมซีเต้านะครับผมนี่ครับนมซีเต้า สวยๆนะครับควายนมแม่สาว
ครับ
นะครับผมมาเบิ้งขวานฟังนี่กันก่อน นะครับเกี่ยวงามเพื่อกันหาบ
อย่าอย่า อย่าอย่าอีไรอย่าครับ
นี่ครับผมหาบเงินหาทองพานสวงมากนะครับตัวตัวนี้
ครับ
สวยๆเลยถุงเท้าขาวอะไรมี ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับ
น้องชบาสูงที่ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
พร้อมผสมแล้ว
ครับพร้อมผสมแล้วครับ
สิเปิด สิเปิดราคาเลยครับผม
เจ็ดหมื่นแปดพันครับ
เจ็ดหมื่นแปดพันกาต้อนให้เขา
ต่อได้คือเก่าครับ
นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับผม
ศูนย์หกห้าหกห้าสองสองเจ็ดหกสี่
ของพ่อจอยนะครับผมเปิด แม่
ครับ
พันธุ์แม่โอ้ยแม่สาวตัวแรก
เปิดงวดก่อน
นะครับ
เอฟซีโทรมาเอาว่าท่านเหมือดก่อนครับ
อืมคลิปที่แล้วเบิดแล้วเนาะ
งวดนี้ โทรมาเอาให้ท่านเลยครับ
สาวน้อยสาวสวยเบิดละ เอาตัวนี้ก็เอาให้ท่านเนาะคลิปนี้ก็ได้ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับ ครับมีอยู่สามตัว
นี่สามตัวตัวแรกนะครับผมเจ็ดหมื่นแปดพัน
ครับ ครับ
ต่อรองราคากันได้เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกัน
ต่อรองราคากันได้ครับ
นะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับ ตัวต่อไปกันนะครับผมเป็น อันนี้เพิ่นท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องแล้วครับ
เป็นสาวท้องแรกเนาะ
สาวท้องแรกครับ
มีซื้อป่ะครับนี่
น้องปุ้มปุ้ยครับ
น้องปุ้มปุ้ยนะครับน้องปุ้มปุ้ยนี่เพิ่นเป็นเล่ากรอบมากเลยผม
ลูกกลมแม่นี่เป็นลูกกลมแต่ว่าลูกในท้องเป็นลูก
เป็น
พอคุ้มฝูง
พอคุมฝูงเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับในท้อง
ประกันไว้สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
ความสูงของเพิ่น
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
นะครับบ่สูงหลายแต่ว่าจำมั่มเจ้าเนื้อดีเนาะ
ครับ เนี่ยหนังหนา
<laughs> หนังหนา
ครับหาง
นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจน
หางเงา
เอาเบิ่งอัตลักษณ์ของก้อนนะครับตาแต้มนะครับสามอ่องผูกโบ
ครับ ครับ
นะครับแข้งขาดีเล็บดี มุ้ยตำหนิยัง
บ่มีตำหนิหยังเลยครับตัวนี้
มีความหนาวขนสวยพร้อมเนาะ
ขนสวยปานหวีไว้
<laughs> ว่ามันอันสาแชมพูไว้ติ
ครับ
นะครับถ่ายไงผมไอ้พุ่มหางเป็นพั่วยาวนะครับผม
ครับ
นมซีเต่านี่เนาะสาวทองแรกเนาะ
ครับสาวทองแรกเลย
ยังบ่มี ยังมีรอยดูด
ครับ
นะครับผมโคนหางพุ่มหางสวย นะครับผมเนื้อหนังดีนะครับผม
งามคักหนาหนังหนาดี
นะ เพิ่นอาจจะจ่ายลูกเกินโตไปก็ได้นะเพราะว่าอ้างมันใหญ่ดี
ครับ แมนครับ
นะครับมีความหนาชัดเจน
ครับ
นะครับผมเอาสวยๆสำหรับน้องปุ้มปุ้ย
ครับ
นะครับสาวท้องแรกสูงที่ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
สิเปิดราคาได้ผม
เจ็ดหมื่นแปดพันซ้ำกันละครับ
เจ็ดหมื่นแปดเนาะแต่ว่าตัวนี้ประกันท้องให้
ครับ ประกันท้องให้
นะฮะผมประกันท้องไปสี่เดือน
ครับ
แข้งขาดีผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสะพันกัน นะครับ
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง
เรียบมุ่นดี
นะครับ นี่ครับเบิ้งเอารอบๆกันรายละเอียดกัน นะฮะผมอ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้น้องปุ้ยไปดูแลพัฒนากัน สาวสวยนะครับหนังหนาสาวใหญ่
ครับ
นะครับผมเจ็ดหมื่นแปดพันประกันห้อง
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับผมตัวสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาวท้องแรกให้กันเนาะ
ครับสาวทองแรกครับ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
น้องสวยครับ
น้องสวยน้องสวยนี่เพิ่นเป็นเล่ากรอบมั่งไหนผม
กล้วยงามบ้านเฮาพัฒนามาแล้วครับ
ควายงามหนองบัวลำพูเฮา
ครับ
นะครับแต่ว่าน่าจะพัฒนามาแล้ว
พัฒนามาแล้วครับ
นะเบื้องจากหน้าตาโครงสร้างแล้ว
ครับ
นะครับผมอายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
อายุสองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่ง
ครับ
นะครับความสูงตอนนี้
ประกันไว้ร้อยสามสิบวัดเมืองวานร้อยสามสองแล้วครับ
ประกันไม่ที่ร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
ท้องแรกนี่ของไผ่ครับนี่
ท้องแรกของบัวขาวนี่ครับ
เจ้าบัวขาวตรงคำเฮานี่บ่ฟาร์มเพิ่นนะ
ครับ ครับ ทับค้มตัวเลย
โคมตัวผสมจริงนะครับ
ครับ
ของสวัสดฟาร์มอยู่บ้านนุ่นม่วงใต้อยู่ตรงขามเยื้องๆกันกับฟาร์มของพ่อจอยเลย
ครับ ครับ
ผสมจริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายนคือเขาประกันประกันทองเนาะ
ครับ ประกันท้องเลยครับ
กะสองเดือนแล้ว
สองเดือนครับ
อืมนะครับผม เอาเดี๋ยวมาเบิ้งนะครับความงามของ น้องสวยก่อน
ครับ
นะที่เห็นในเด่นเพิ่นมีโครงสร้างที่ใหญ่หนา
ใหญ่หนาครับคุณครับ
คังขาใหญ่นะครับโครงสร้างดีกระดูกใหญ่เลย
อย่าอย่าอย่า
อัตลักษณ์ชัดเจนนะผมน่าจะพัฒนามาแล้ว
พัฒนามาแล้วครับ
นะครับผมเบิ้งเล็บเพิ่นเล็บดีถุงเท้าขาวนะครับอ่องคอสองเซน
ครับ
นะครับผมหนังหนาเลยเนี่ยอ้างดีขวัญตกสวงเนาะ
ฝนตกสวงไส้สวงขวเลยครับ
ขนขวัญตกสวงขวานะครับผมสวยๆเลย ถ่ายใหญ่หลังกว้าง
ครับ
นะครับมุ้ยตำหนิยัง
โมมีตำหนิเลยครับ
เป็นสีเล้าสวย
ครับ
พุ่มหางเป็นพั่ว
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเบิ้งฟังนี่กันนะครับผม นี่ครับข้อนี่นะตึ๊บ ขวนดีทั้งสองข้างนะครับนี่ขวนฟังนี่ก็เกี่ยวงาม
ครับ
นะครับพานสวงมาตกตรงนี้หาเงินหาทอง
ครับ
มาให้พี่น้องมึงนุ่มมันก่อนนะครับเช็ครายละเอียดกันสีชมพูเนื้อหนังเพิ่น นมสีเต่าเนาะ
ครับผม
น้องสวยนะครับผมสูงที่ร้อยสามสิบท้องแรกประกันของเจ้าบัวขาวไว้
ครับ
นะครับบัวขาวก็เป็นควายงามบัวผู้เฮานะครับผมสายป่านสุรินทร์
ครับ ครับ
นะครับสิเปิดราคาเลยผม
แสนหกหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ประกันท้องแรกของบัวขาวเนาะ
ประกันท้องแรกเลยครับ
เนี่ยผมต่อรองราคาได้
ต่อได้คือเก่าครับ
เนี่ยผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไปอีกรอบนึงครับผม
ศูนย์หกห้าหกห้าสอง สองเจ็ดหกสี่
ของพ่อจ้อยนะครับผมเปิด
ครับ
นะครับตัวสุดท้ายไว้นะครับน้องสวยนะครับผมสาวท้องแรกแง่ๆนะนี่
ครับ
นะครับเติมเต็มความสูงของ
ตาใหญ่หนังหนาตัวนี้
พ่อบัวขาวไปอีก
ครับ
นะครับผมบัวขาวนี่ก็สูงใหญ่กันเนาะ
ครับร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
นะครับสำหรับบัวขาวมาเบิ้งตัวจริงกันได้อยู่ตรงคำนะครับฟาร์มไปเบิ้งตัวจริงพ่อพันธุ์ได้
ครับ
นะครับขันมา
มาฮอดแล้วผ้าขามไปเมืองเลยครับ
อ่ามาหอดฟาร์มพอจ้อยแล้วก็ผ้าขาวไปเบิ้งนะครับยุ่ยเยี่ยงกันไปนี่
หาร้อยเมตร
นะครับยุ่ยเยี่ยงไปนะครับผมเปิ้นกระจายลูกดีกันเนาะ
ครับ
สำหรับลูกบัวขาวเพิ่น นะผมวันนี้มีสามตัวเนาะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น สาวพ่อผสม
พร้อมผสมครับ
เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดพันครับ
แล้วก็ สาวท้องแรกประกันท้อง
ครับ
เจ็ดหมื่นแปดที่กัน
เจ็ดหมื่นแปดครับ
นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องสวยสาวสวยประจำคลิปนี้
ครับ
เนี่ยผมหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันประกันท้องบัวขาวไว้ต่อรองราคาได้ทุกตัว
ครับ
นะครับมากตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน นะครับผม มันนี้มีสามตัวเท่านี้เนาะ
ครับ
นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณหลายๆนะที่ติดตามรับชมกัน นะครับขันมีความงามราคาดีกับสิพาพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามอะไรกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ